โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น เกม ไม่ใช่เกม Roblox นะแบบ ใคร แบบเหี้ยอะไรไม่รู้อะผม ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ล็อบบี้ก่อน อันนี้เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเลยนะจริงๆก็เคยเล่นแล้วอะ อ๋อ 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 อ๋อทำไมมันปิงจังวะ เดี๋ยวทำไมมันปิงจังวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เกมมันจบยัง ไม่กูปิงอะ กูปิง เฮ้ยทำไมกูเลื่อนหน้าจอไม่ได้วะ มานี่ดิ มาซื้อดิ มานี่ มันปิงจังวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ทำไมมันปิงขนาดนี้โอเคหายปิงละ โหทำไมแม่งโคตรปิงเลยอะ ทำไมแม่งปิงขนาดนี้วะ ทำไมแม่งปิงขนาดนี้วะเนี่ย teleport ผมเร็ว teleport ผมเร็ว ไม่ให้กู teleport เลย teleport กูหน่อยเว้ยเอ้า โอเค บอกเลย Murderer แม่งสนุกกว่าเยอะ อย่ายิงกูเลย กูรู้เลย ไอตัวนั้นแม่งเป็นแน่นอน ใช่ไหมวะ เฮ้ย อย่าใกล้กูอย่างนั้นดิ มึงอย่าเล็งมาทางกูนะ กูไม่ได้เป็นนะ เข้าใจไหม เข้าใจ ฮะ มันมีห้องลับไหมวะ แถวในห้องน้ำเนี่ย เฮ้ย อย่าถือปืนมากนะ เออ เฮ้ย ขอปืนเด้อ เอา เอา ยิงไปหาแม่งบ่ แล้วมึงยิง <laughs> ไว้ก่อน เยอะเย้ยเลย เอ้า โอ้ย แต่ละคนเนาะ <laughs> อ่ะ สุดขาดคาด้วย แล้วทำไมผมไม่วาร์ปอ่ะ เอาช่วยกูด้วย กูบั๊กอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะ เอาจาน จาน เกมผมค้าง อ๋อ โอเค โอเค กูรอดละ ทำไมตอนนั้นโอกาสที่กูจะเป็นมอนสเตอร์ 11% วะ ทำไมตอนนี้แม่ง 7% โอ้ กูลอยได้ เออ เป็นอะไรกันนักหนาวะกับการยิงมั่วฮะ พี่ ทำไมพี่ตัวสูงฮะ เต้นนะฮะ ไม่เต้น ไปละ อะไรเนี่ย เฮ้ย มึงอย่ายิงมั่วที่เชอรี่ ลีฟ เออ แล้วเชอรี่ใครอะ เออ ทำไมชื่อมึงเป็นแบบนี้เนี่ย นี่คืออะไรอะ ลองพิมพ์ดูดิ มันเป็น เฮ้ย ฮ่า กูไม่ตาย กูเป็นพระเจ้า I am God <laughs> เมื่อกี้แม่งโยนโดนกู เฮ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> มึงโง่จังวะ เดี๋ยวนะ เป็นแบบนี้จริงเหรอ โอ้ ก็ไม่ได้เป็นนะ <laughs> แล้วก็ตายแล้วมันก็เลยไม่ได้เป็นแบบเนี้ย มาดูจังหวะนี้ฮะ สัตว์ประหลาดตัวนี้ <laughs> มีแต่คนยืนนิ่งแล้วไอ้คนนี้อะ เอาจาน <laughs> เอามาตาบอด <laughs> เอามันตาบอดอะ เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย หน้ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ ด้านหน้ามึงอะ โอ้โห ไอ้บุกปิ้งหรือมึงบักเนี่ย โอ้ย เออ เออ อ๋อโรงพยาบาลนะเว้ย โอ้ย เลือกด้วย เออเอา โยยะ จบ เย้อยู่คนเดียวเว้ย เออ <laughs> เออ เอา ไอ เอา เอา แล้วกูก็รอดนะดิ แล้วกูก็รอดคนเดียวออกมาแล้ว เอาขึ้นไหม เออ เอ๊ะ อย่า อย่าปีนมาหากู เข้าใจ บอก อย่ามาหากูอย่างนั้น ปิดประตูมัน มึงเป็นอะไรกับการยืนนิ่งของมัน เออ มึงเป็นอะไรกับการยืนนิ่งวะ ไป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 นู่นไปไปไป ไม่ค่อยจะ โอ้ดูสิ เพื่อนมึงกำลังมองดาวอังคารอยู่เหรอวะ มึงเห็นอีลอนมัสก์เหรอ โอ้ โอเค โห โอเค สวัสดี โอ้ วันนี้เรามานั่งดูเกม Roblox กันนะฮะ เอ้ยเอ้ยไปไปเกมต่อไปไปกูจะไปเล่น Minecraft เปิดสิเพื่อนเปิด แล้วก็ปิดเพื่อน สวัสดี นี่คืออะไรอ๋อ ที่กดไม่ได้ช่างมัน ว้าว รถอะไรวะเนี่ย ขี่ออกนอกดวงดาวได้ไหม แล้วคนที่เหลือแม่ง แล้วใครเป็นวะ เออ อยากรู้จริงๆ ใครเป็นวะ เดี๋ยว มาเล่นสนุกตรงนี้ อ่ะ เปิดนี้ เฮ้ย เฮ้ย เห็นปืนดรอปปะ ปืนกู เอ้ย อีกแล้ว เอา เอา เฮ้ย ไอ้เชี่ย ด่านเหมืองอะ เออ <coughs> เดี๋ยวมานะเว้ย เดี๋ยวมานะเว้ย เออ โอเค มาละ โอ้ มึงมาทำอะไรที่นี่ <laughs> เพื่อนมึงเสียใจด้วย แต่เพื่อน แล้วมึงเข้ายังไงอะ <laughs> แล้วมึงก็ ฮะ เดี๋ยว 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 What? วัดอะไรวะ อะไรวะ เชี่ย กูงงว่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว มึงตอบโอเคงี้ อ่ะ ไม่ ลองตอบไม่ดู เฮ้ย คุณได้ยินเสียง โอ้ โอ้ เห็นเต็มตา 2 ล้านตาเลย ไปหามันดีกว่า เห็นไหม เฮ้ย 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 ตอนนี้มันอยู่ด้านล่างไง ไม่ลงไปหรอก ว้า อะ กูเคย ไอ้ <coughs> ไอ้เชี่ย โอเค งั้นจบคลิปไว้แค่นี้ บาย